นะเป็นบริบทที่ผมก็ไม่เข้าใจ ผมพยายามฟังหลายครั้งเกี่ยวกับการที่มาบอกว่าอาจารย์เบียร์ผิดผิดผิด คือผมก็ไม่เห็นว่าแกเนี่ยจะพูด ให้เรารู้สึกว่าธรรมะคือสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ ดูทนายพูดถึงพระมายังไม่ได้ปล่อยเลยต้องเก็บแจกเวลาคนมาทำคือ ถ้าพูดกันตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย เอาแบบจริงๆเลยนะ ผมก็ยังหาไม่เจอนะว่าพระองค์ไหนที่สามารถครองศีลได้สองร้อยยี่สิบเจ็ดจริงๆอะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเรายังเห็นแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ เข้าใจป่ะฉะนั้น เราก็ต้องบอกกับตัวเองว่าณวันนี้ เรากราบเราศรัทธาเพราะเราศรัทธาและเราอยากจะกราบจริงๆนะ เข้าใจป่ะ ผิดเพราะเห็นต่าง ผมว่าผิดเพราะพูดจริงมากกว่า ไอเห็นต่างไม่เท่าไหร่หรอกกูว่าพูดจริงมากกว่าพูดจริงเกินไปพี่สมนึกสวัสดีครับ นะ ไอคนอย่างผมมาชอบนะพูดจริงแล้วผมเข้าใจจึ๊ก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 อย่างเงี้ยกูเข้าใจนะแต่ถ้าเกิด บางคนที่อาจจะเขาอาจจะไม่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 เข้าใจนะ นะคุณแพรรี่พูดดีควรคุยกันก่อนนะก็จริงๆมันก็เดี๋ยวเขาว่าคุยกันเชื่อผมเถอะ เชื่อเดีย นะ ในความรู้สึกที่รู้จักกับพี่เปียกมาพี่เปียกเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมากอะผมบอกแค่นี้เดี๋ยวเขาคุยกัน นะอาจจะมีพี่โต้งสวัสดีครับอาจจะมีการ คุยกันปรับกันแล้วผมก็เชื่อว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นคนที่ ยอมรับ ในการเปลี่ยนแปลงในการปรับปรุงเพราะหลายๆครั้งที่ผมเห็นอยู่เนี่ยแกก็ทำจริงๆนะ ล่าสุดคืองงนะสิ่งต่างๆที่ทนายพูดฟังอาจารย์เบียร์ไม่จบในจุดประสงค์ก็เดี๋ยวคงได้คุยกันแหละผมว่าเดี๋ยวแพรรี่ก็คงภาษาว่าแพรรี่เองก็สนิทกับอาจารย์ อ่าพี่เปียกนะ นะ เดี๋ยวคงได้คุยกันแหละ ก็เป็นคนที่ผมนับถือทั้งคู่อ่ะผมพูดตรงๆอ่ะนะ มีพระหลวงตา เกษตรที่เขาหินเหินประจวบลองไปค้นหาดูครับ ใช่ค่ะคนที่มีปัญหาคือคือ เออ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ พี่กูรู้ทันสวัสดีครับนะ ก็ผมผม คือจริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่มีพี่ๆส่งคลิปมาผมก็ไม่ได้เข้าไปดูนะ จริงๆนะเดียไม่ได้โกหกผมไม่เคยเข้าไปดูนะ นะเหมือนครูบาชัยบอกว่าอาจารย์เบียร์พูดตรงเกินไปนะนะ คืออะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเกิดเรามองในมุมมองว่า ถ้าเกิดได้คุย นะได้เคลียร์ก็ไม่มีอะไร นะ คือสิ่งที่อาจารย์เบียร์ทำหรือพี่เปียกทำเองมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ ไม่ดีตรงไหนนะ ด้วยความที่ พี่เปียกแกก็เป็นผู้ใหญ่นะและแกก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอ่าพระพุทธศาสนาอาจจะเป็นไปได้ที่ก็อยากจะปาม นะ นะฆราวาสปามฆราวาสเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะมันอยู่ที่ความเมตตาและเอ็นดูอยู่แล้วแหละนะไม่ต้องซีเรียสคือบางคนไปซีเรียสนะผมว่าอาจารย์เบียร์เขาไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะ คือบางประโยคพอมันได้คุยได้เคลียร์ก็ไม่มีปัญหาแพรรี่บอกว่าถ้าใช้กฎหมายมาเล่น พระครึ่งประเทศก็ต้องอาจจะต้องสึก <laughs> แพรรี่เขาเก่งนะเขาเก่งนะเขาเป็นคนที่ คือเขาแม่นนะเขาแม่นมากเรื่องของพวกนี้นะ ก็ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เวลาเราฟัง เกี่ยวกับเรื่องของธรรมะแล้วเข้าใจง่ายก็แพรรี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนมหาหมีอย่างเงี้ยนะเราก็เข้าใจง่าย มีพระมหาองค์หนึ่งอัดคลิป ฟ้องกองทัพธรรมให้ออกมาจัดการอาจารย์เบียร์ครับนะ ก็ ถ้าจัดการยังไงเขาเป็นฆราวาสเขาสอนธรรม จัดการยังไงกูยังดูไม่ออกเลย แต่ให้พี่เปียกไปจัดการพระนอกรีตอ่ะผมว่าพี่เปียกทำได้ <laughs> เข้าใจป่ะ จัดการยังไง เออ นะไม่ต้องกังวลอะไรกันหรอกเชื่อผมเถอะคือทุกอย่างนะ พี่เชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในชีวิต เมื่อมีการได้คุยกันได้พูดคุยกันได้เข้าใจกันทุกอย่างก็จบละ นะทุกๆเรื่องเลยผมบอกได้เลยนะครับนี่เรื่องจริงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรถ้าเราเนี่ยกำลังจะผ่านสิ้นปีแล้วเราไม่เข้าใจใครเราไม่นั่นกับใคร นะพอมาได้พูดคุยมาได้เจรจาทุกอย่างก็จะดีขึ้นทักค่ะทักค่ะ นะ นะ ฉะนั้น ไม่มี นะ มิตรนะที่ ดีที่สุดแล้วก็ไม่มีศัตรูที่ดีที่สุด นะเชื่อผม มองส่วนตัวอาจารย์เบียร์ทำให้เราตื่นเรารู้นะ คือ ที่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 พิมพ์มาเนี่ยผมมั่นใจว่าเพราะทุกคนชอบจริต ในการสอนธรรม พอชอบจริตในการสอนธรรมมันเป็นเรื่องปกติอย่างผมเนี่ยเวลาผมผมฟังอาจารย์เบียร์ผมก็ฟัง อี้หวัดดีจ้าอี้จ๋านะเออเออเอออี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 ขึ้นมาหน่อยอีขึ้นมาหน่อยนะเออว่าอีเนี่ยน่าจะบอกประเด็นนี้ได้ดี นะ ช่วยละไม่ได้เจอกันขอให้อี้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับตัวอี้และคุณแม่คิดหวังสิ่งใดสมดังใจปรารถนานะร่ำร่ำรวยรวยนะอี้นะ
เช่นกันครับพี่เดียครับผมครับ
พี่จ๋ามันมีประเด็นประเด็นหนึ่งนะซึ่งพี่เดียก็พูดไปเมื่อกี้ว่าเรื่องเกี่ยวกับพี่เปียกที่ออกมาต่อเหมือนว่าออกมาอัดคลิปพูดถึงอาจารย์เบียร์ ซึ่งพี่เดียก็บอกว่าใน
อ๋อ
ในในความรู้สึกก็พี่พี่เปียกกับอาจารย์ก็เป็นคนที่เราเคารพนะ
ครับครับ
อาจจะเกิดจากการที่ไม่ได้คุยกันหรือเปล่าใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ครับ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ดูเลยแต่ว่าผมก็เข้าใจนะเพราะว่าผมผมก็เป็นคนหนึ่งที่
อ่า
ที่ฟังอาจารย์เบียร์แต่ว่าเออผมอาจจะไม่ได้ชอบแนวนั้นเท่าไหร่แต่ผมเข้าใจคนที่ชอบนะเพราะว่า คนเดี๋ยวนี้ชอบอะไรที่มันแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายแล้วก็กระตุก
อืม
กระตุกกระตุ้น แรงๆเพื่อจะได้มีสติแล้วก็ได้ตัดสินใจได้ชัดเจนนะเพราะว่าอย่างสิ่งที่อาจารย์เบียร์พูดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ เอ่อเหมือนกับคนที่กำลังลังเลลังเลสงสัย อย่างเช่นทำทำบุญเอ่อบ้านเอาฤกษ์ต้องทำไหมดูดวงต้องมีไหมต้องดูซึ่งผมเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งคือผมมาอยู่ในวงการพุทธมานานแล้วก็อีกอันหนึ่งผมเนี่ยอยู่ในวงการที่บังเอิญช่วงหลังๆเนี่ยผมไปเจอคนที่เอ่อหลอกลวง
อืม
คนเยอะมากแล้วผมก็คิดว่าประเด็นที่อาจารย์เบียร์ทำเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันคือเป็นสติให้กับคนที่ที่จิตอ่อนอ่ะ
อ่า อ่า
เออคนที่จิตอ่อนก็คือเอ๊ะจะทำไหมเดี๋ยวถูกหลอกและไอ้ของพวกเนี้ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นการการตลาดที่มัน ไม่สามารถประเมินเป็น มูลค่าได้ปกติเหมือนกับซื้อเสื้อซื้อรถซื้ออะไรมันยังมีราคาของมันแน่นอนนะฮะต่อรองได้บ้างแต่ว่าถ้าเป็นความเชื่อเนี่ย
ฮะ
มันเหมือนกับต่อรองไม่ได้แล้วก็มันก็เท่าไหร่เท่ากันนะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้ามันไม่มีใครมามีให้สติเนี่ยมันก็จะแนวโน้มนะฮะประมาณแนวโน้มก็คือว่ามันก็จะนำไปสู่การถูกหลอกลวงได้โดยไม่รู้ตัว
อืมอย่างเคสไอ้
อย่างเช่นที่มันมีข่าวเอ่อตีลี่ตีเล่อะไรเอ่อที่ว่า
คุณแสออสใช่ไหม ใช่ไหม
เอ่อ อย่างเช่นตีลี่อะฮะที่ก่อนหน้านี้มีตีลี่ที่ว่าหกสิบล้านดูดวงอะไรนั่นนะฮะแล้วก็ไปแก้ ผมช่วยแก้อะไรนู่นนี่นั่นไปครับ
เคสนี้อี้ทำป่ะ
เปล่าฮะเปล่าเปล่าเปล่า
ผมไม่ได้ทำใช่ไหม
ครับครับครับ
คือก็อี้ก็บอกว่าเป็นการเหมือนดึงเตือนสติสำหรับ
ดึงสติคนที่สนใจคนที่ยังจิตอ่อนคนที่ห่างไกลแล้วก็ให้กลับมาแต่คนที่
คนที่กำลัง
ศึกษาธรรมอยู่แล้วหรือว่ามีแนวทางปฏิบัติอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบเพราะว่า ก็คิดว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่า ก็อย่างที่ว่าฮะคือเหมือนกับเอ่อใครใคร บริโภคอะไรก็อาจจะชอบแนวนั้นนะใครไม่ชอบก็ก็เลื่อนผ่านไป
อ่า อืม
นั่นเองแต่ว่า
พี่เดียก็พยายามบอกอยู่ตลอดเวลานะอี้ว่ามันจริตใครจริตมันนะเนาะชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้น
ใช่ใช่ ใช่ ใช่อันนี้ก็ถูกครับแต่ว่าในมองมุมหนึ่งก็ผมไม่รู้ว่าพี่เป๊กพูดว่าอะไรบ้างนะก็คือ เอ่อก็เลยมองว่าจริงๆมันก็เป็น เป็นเรื่องของการที่น่าจะคุยกันได้อะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของ
ใช่
ไปไหนอะ
พี่ พี่
ประตูหลัง
พี่เปียกก็ดีหรือว่าอาจารย์เบียร์ก็ดีก็ไม่ใช่คนดื้อฮะคือไม่ใช่คนดื้อที่ว่าคุยกันไม่ ไม่ได้แล้วแล้วที่สำคัญกรณีของอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนเชื่อมจิตที่ว่าเป็นการบิดเบือน
ครับ
พระพุทธศาสนาตรงกันข้ามเนี่ยตรงกันข้ามเนี่ยเราอาจจะเรียกว่ามีศัตรูคนเดียวกันก็ได้คือว่า
อืม
เราต้องร่วมมือกันปราบปรามเชื่อมจิตเพราะว่าเชื่อมจิตตัว
ไม่เอาอะคราวที่แล้วไปก็ประตู
ตัวเชื่อมจิตเองเนี่ยเป็นตัวปัญหาที่สร้างความขัดแย้งความแตกแยกแล้วก็ความบิดเบือนผิดพลาดจริงๆแต่ว่าทางของอาจารย์เบียร์เนี่ยเข้าที่ฟังดูก็ยังไม่ได้มีประเด็นที่ถูกโจมตีเรื่องของการ เอ่อการบิดเบือนหลักธรรมคำสอนรวมทั้งบิดเบือนพระไตรปิฎกนะครับเพียงแต่ว่าด้วยท่าทีด้วยท่วงทำนองด้วยลีลาด้วยเทคนิคแล้วกันนะครับ
อืม
ก็อาจจะเป็นสิ่งที่เอ่อ กระตุ้นเราอ่ะเหมือนดูที่เหมือนดูหนังดูละครดูหนังแอคชั่นแล้วกัน เหมือนกับการสอนธรรมะแบบแอคชั่นซึ่งจริตพุทธไทยเนี่ยจะเป็นจริตแบบเถรวาทคือว่าอยู่ในกรอบอยู่ในจารีตอยู่ในอนุรักษ์นิยม
อืม
อะไรเงี้ยนะครับอะไรที่นอกกรอบแตกต่างไปก็จะรับไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นจริตที่ที่เข้าใจได้ว่าจริตพุทธไทยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นจริตแบบ แบบเอ่ออยู่ในกรอบอยู่ในวินัยนะครับ ซึ่งไม่ไม่ได้หมายถึงพระนะครับพระนี่ผมไม่ไปวิจารณ์นะหมายความพระท่านเองก็ ก็ มีต้องมีกรอบมีศีลธรรมแต่ว่าฆราวาสทั่วไปก็จะสอดคล้องกับแนวทางที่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 พุทธไทยส่วนใหญ่เป็นครับ
อืมนะแล้วนี่ก็จะไปไหนเนี่ยเห็นถอยรถนะที่ได้ยินเสียงรถนะ
งานงานบวชคุณเอสกันตพงศ์
อ๋อ
ที่วัด
เอ๊ะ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 เขาจะบวชแล้วเหรอเขาดีขึ้นแล้วใช่ไหม
บวชวันนี้ เขาก็ ดีขึ้นเขาเป็นมารอบที่สองแล้วก็หายแล้วแล้วคนนี้ก็ก็เลยเขาเลยปรารถนาว่าเขาจะบวช
อ๋อดีจังเลย
บวชแล้วก็ แต่เขาก็พูดก็จะเรียกว่า เออผมก็คิดว่าเป็นเป็นเหมือนสัจจะอธิษฐานอย่างหนึ่งหรือเปล่าก็เลยบอกถ้าจะขอเสียชีวิตเนี่ย ขอเสียในผ้าเหลืองดีกว่านะครับ
โอ้ยตายแล้ว แต่จริงๆเขาเขาเป็นเคสปาฏิหาริย์มากนะอี้จริงๆนะ
เราก็มาร่วมร่วมบุญร่วมอนุโมทนา ครับ
ของ
ใช่ฮะ
เอสเนี่ยเคสปาฏิหาริย์เลยนะไม่น่าเชื่อเลยนะ นะ
คือเท่าที่ฟังที่หมอสัมภาษณ์เนี่ยคือจะลักษณะที่ว่าเป็นกรรมพันธุ์ นะครับแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอันนี้อันนี้คาดการณ์จากการฟังคือคุณหมอยังไม่ไม่สรุปเหมือนกันคือเขาบอกเป็น
อืม
เอ่อเป็นพันกรรมพันธุ์ที่ ที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็ผมก็เข้าใจด้วยว่าส่วนหนึ่งปัจจุบันเนี้ย
อืม
มันมีภาวะเกี่ยวกับพวกหลอดเลือดคือเขาเป็นที่หัวใจเพราะหัวใจเขาหยุดเต้นครับ ก็น่าจะมีปัญหาที่หลอดเลือดที่มันอาจจะอักเสบหรืออาจจะมีปัญหาจากวัคซีนด้วยหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่ที่ผมกำลังเอ่อเขาเรียกว่าเก็บข้อมูลด้วย
อืม ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนเอ่อเด่นๆดังๆ ที่อายุยังน้อยอยู่เลยสามสิบสี่สิบนะครับก็ เสียชีวิตกระทันหันนะครับโดยที่ไม่มีอาการเจ็บป่วยมาก่อนนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งหรือไม่ที่ทำให้ เราต้องระวังตัวเองแล้วก็ใครที่ฉีดวัคซีนเยอะๆ ก็อาจจะต้องเอ่อดูแลสุขภาพตัวเองเป็นพิเศษแล้วกันนะครับอย่างนั้นดีกว่า
ครับ อ่ะสุดท้ายนี้ช่วยอวยพร พี่ๆหลายๆคนที่อยู่ในไลฟ์หน่อยนะแล้วอวยพรปีใหม่หน่อยนะอี้นะ
ผมว่าปีใหม่มีสามสิ่งที่เราต้องต้องตั้งจิตตั้งใจรักษานะครับ
ครับ
หนึ่งเนี่ยผมว่าเราต้องศึกษาขวนขวายในธรรมะให้เพิ่มขึ้น เหมือนที่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกครับ
อืม
ปีใหม่ต้องดีกว่าปีเก่า คือ
ครับ
ปีเก่าปีนี้โดยเฉพาะผมเองก็ดีเนี่ยก็มีเรื่องของ การต่อสู้เรื่องคดีความเรื่องอะไรต่างๆเยอะขึ้นใจมันก็
ครับ
มันก็หน่วงมันก็หนักขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะปีใหม่มันก็ต้องดีขึ้นก็คือการพัฒนาจิตใจการมีสมาธินะครับการมีสติมันต้องสูงขึ้นเพราะนั้นปีใหม่อันที่หนึ่งก็ต้องดีกว่าปีเก่าในทางธรรม
ครับ
อันที่สองเนี่ยปีใหม่เนี่ยเขาว่าเศรษฐกิจมันจะมีปัญหาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนการวางแผนการ
ครับ
ทำธุรกิจทำการค้าเนี่ยจะต้องขยันขึ้นต้องใจเย็นขึ้นต้องวางแผนขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังขึ้นเพราะเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจไม่ดีครับมันก็จะมีโอกาสที่จะมีกลุ่มที่มิจฉาชีพหรือว่ากลุ่มคนที่ใช้ช่องทางช่องโหว่จากความ
ครับ
เอ่อความไม่ความไม่ดีของเศรษฐกิจเช่นเอ่อมาลงทุนเพิ่มสิมาลงทุนนี้แทนที่เอาเงินไปฝากไว้ได้เงินน้อยกว่ามาลงทุนกับฉันเนี่ยได้เงินเยอะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่เอ่อต้องระมัดระวังในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับอย่าประมาทแล้วก็อย่า อย่าหลงเชื่อนะครับโดยเฉพาะการหลอกออนไลน์อะไรต่างๆเพื่อจะได้มีเงินได้บริหารจัดการได้ดีแล้วก็อย่าโลภเกินไปอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับว่าคนนั้นมีหรูหราอย่างนั้นอย่างนี้เราต้องมีบ้างเนี่ยมันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของผมคิดว่าการมีกัลยาณมิตรเนี่ยยิ่งนานวันนะครับเราจะ
ครับ
รู้สึกว่าการมีคนที่ดีมีเพื่อนที่ดีนะครับมีครอบครัวที่ดีมีคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเป็นกัลยาณมิตรต่อกันเนี่ยไม่หวังร้ายต่อกันหรือมีปัญหากันแล้ว ช่วยประคับประคองอย่างพี่เดียก็เป็นหนึ่งในกัลยาณมิตรที่ ช่วยได้นะครับเพราะนั้นผมคิดว่าการมีกัลยาณมิตรเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้ชีวิตบางทีมันเหมือนกับก็เรียกว่าใช้วาทกรรมวาทกรรมหลักของปีนี้นะครับ
ขอบพระคุณมาก ครับ ครับ
คือเกือบสลบเกือบเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับจะหมายถึงใครก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมว่าการมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับมันทำให้เราบางภาวะเราเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับก็เป็นว่าฝากไว้ให้ขำนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้เป็นเป็นคลิปที่มีความสุขที่สุดเท่าที่เคยดูมาครับ
ขอบคุณมากครับอี้นะครับมีความสุขนะครับตลอดปี
ครับขอบคุณมากครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะขอบคุณมาก
ครับเช่นกันครับ
เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
คุณอี้แทนคุณนะครับนี่อย่างที่บอกอ่ะอี้ก็คือ กัลยาณมิตรที่ดีของผมผมโชคดี